สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะ วันนี้ผมก็จะมาบอกเนาะ ผมจะมาบอกเทคนิคเนาะ การไปเล่นกับเพื่อนเราเนาะ สมมติว่า ID ผมเนี่ยก็คือเป็น ID ทดลองผมเนาะ อันนี้เป็น ID ทดลองช่วง เกมเปิดใหม่ๆเนาะ ผมสร้าง ID มาทดลอง ตอนซีซั่น1แต่ผมเลิกเล่นไปแล้วเนาะ ผมไปเล่น ตัวเซิร์ฟเวอร์ 59 สมมุติว่าผมมีเพื่อนอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 59 เนาะ ผมอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 10 ผมอยากไปเล่นกับเพื่อนที่เซิร์ฟเวอร์ 59 เนาะ ต้องทำยังไงเนาะ ก็ก่อนอื่นเลยเนาะ สำคัญก็คือตัวละครที่เราจะไปเล่นกับเพื่อนนะเพื่อนต้องอยู่ใน Grand Forum ด้วยนะ แล้วก็ต้องอยู่ในช่วงจับทีมด้วยนะ เงื่อนไขก็คือเพื่อนต้องอยู่ใน Grand Forum ด้วยเนาะ แล้วก็ ช่วงจับทีมด้วยเนาะ จากนั้นเราก็ กดเข้าไปเลยเนาะ อย่างผมตัวเนี้ยอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 10 เนาะ ผมอยากไปเล่นกับเพื่อนผมที่เซิร์ฟเวอร์ 59 เนาะ ต้องทำ ก็แค่กดเข้าไปเนาะ ไม่เป็นไร พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ผมก็จะทำการ หาเพื่อนผมเนาะ ก็คือ ตัวเพื่อนผมเนี่ยอยู่ที่กิล อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 59 กิล RGB เนาะ ก็คือผมก็สามารถสมัครเข้าไปที่ RGB แล้วก็สามารถเข้าไปเล่นกับเพื่อนผมได้เลยถ้าเพื่อนเรากดรับเรานะ เห็นปะ ผมอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 10 นะ ผมก็สามารถข้ามมาเล่นกับ เพื่อนผมได้ที่เซิร์ฟเวอร์ 59 มีเงื่อนไขแค่ 2 อย่างเนาะ ก็คือต้องอยู่ใน Grand Forum เนาะ แล้วก็ต้องเป็นช่วงจับทีมของเพื่อนเราด้วยเนาะ เราถึงสามารถเข้าไปจับทีมแล้วก็ไปกับเขาได้เนาะ วิธีนี้เนาะสำหรับการที่เราอยากไปเล่นกับเพื่อนเราเนาะ หรือว่าอยากจะไปเล่นกับคนไทยเยอะๆเนาะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เนาะ ก็คือรออยู่ใน Grand Forum เนาะ แต่ว่าการรออยู่ใน Grand Forum เนี่ย คุณจะพลาดโอกาสหลายๆอย่างเนาะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรต่างๆ การเช็คอิน การล็อกอินอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะพลาดของรางวัลพวกนี้ไปเนาะ คุณก็ต้องทำใจเลย ถ้าคุณอยากไปเล่นกับเพื่อนนะ ถ้าคุณจบไม่ตรงกันอะ จบซีซั่นไม่ตรงกันนะ ต่อไปเนาะ อย่าง ตอนนี้ผมอยู่ที่A 010 ก็คือเซิร์ฟเวอร์ 10 เนาะ ต่อไปผมจะไปที่ID หลักผมเนาะที่อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 59 เนาะ ขอสลับแป๊บนึงนะ เห็นปะตอนนี้เนี่ย ตัวผมเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ 56เนาะใช่ปะ โอเค เซิร์ฟเวอร์56เนาะผมก็จะเข้าไป เพราะว่าตัวผมเนี่ยยังอยู่ใน Grand Forum เหมือนกันเนาะเห็นปะ ID หลักผมตอนนี้ก็ยังอยู่ใน Grand Forum เนาะเห็นปะผมก็ยังเห็นนะเห็นปะ จากเซิร์ฟเวอร์10เห็นไหมตัวที่ผมพิมพ์ทิ้งไว้อะจาก A010 เห็นไหม ขอเพียงแค่คุณเชิญเข้ามาเชิญเข้ากลุ่มน่ะ มันก็สามารถข้ามได้เลยนะต่อให้เพื่อนคุณเริ่มจากซีซั่น1อ่ะคุณก็สามารถ พาเพื่อนคุณอ่ะข้ามจากเซิร์ฟเวอร์1อ่ะไอซีซั่น1อ่ะข้ามมาซีซั่น5ได้เลยนะถ้าคุณอยู่ในกลุ่มของซีซั่น5น่ะ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับ คนไทยแล้วก็สำหรับคนที่ อยากมาเล่นกับเพื่อนเนาะ แต่ข้อเสียคือคุณต้องเสียเวลารอตั้ง1เดือนเลยนะ30วันนะ เพราะว่าคุณก็ไม่รู้นะว่าเพื่อนคุณกับคุณจะจบตรงเวลากันหรือเปล่าเนาะ ก็สำหรับวันนี้เนาะก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆสำหรับการ โยกย้ายมาเล่นกับเพื่อนตัวเองเนาะ เห็นนะ ก็สามารถมาเล่นด้วยกันได้ขอแค่อยู่ในทีมเดียวกันเนาะแล้วก็อยู่ใน Grand Forum เหมือนกันก็สำหรับวันนี้เนาะใครชื่นชอบ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ